อ่า คุณน่ะ พระหล่อเมืองแม่กลองเนี่ยคุณไม่ค่อยได้เห็นหรอก
อืม
คุณจะไปดูให้เหมือนพระหล่อที่คุณเห็นบ่อยๆอย่างพระหล่อบ้านช้างหล่อเนี่ย มันไม่ได้ นี่ ต้องบอกก่อนอันนี้เอาเป็นการเป็นงานเป็นการเป็นงานก่อนจริงๆนะครับ กล่องนี้ เป็นพระหล่อ ยอดนิยมเมืองไทย นะครับ เป็นพระหล่อยอดนิยมเมืองไทย เนี่ย สองแสนหนึ่ง ใครเอา พิมพ์ปิด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สมบูรณ์แบบนะครับในการที่ผม ได้เช่ามาเท่าไหร่บวกกำไรบางๆให้สิทธิ์แฟนเพจสันขวานก่อนเสมอ มาทายกัน
หลวงพ่อเดิม
พอเดิม
พ่อทา
พอทา
ปู่สุข
ปูสุก
พ่อทา พ่อเดิมพ่อทาปู่รอดพ่อห้องพ่อทา พ่อเงินครับพ่อปลาย ปู่รอดที่คนใต้แดนไกล บ้านแหลม
โอ้โห
พ่อปลาย
ไอ้มีคนทายถูกบ้านแหลมแล้วก็ปูรอด
ปู่รอดมาแล้ว พระแม่กลอง
โอ้โห แท้ไหม พนมมือหลวงปู่รอดวัดบางน้ำวน โอ้โห นี่ เห็นแล้วนึกถึงเหรียญหล่อหลวงพ่ออะไรบ้าง แท้ไหม นี่
แท้ดูง่ายเลยครับ เนื้อเหมือนบางคลาน
เพราะเขาอายุรุ่นราวคราวเดียวกันไง
ใช่
เหรียญหล่อปู่รอดวัดบางน้ำวน นี่ นี่คือเหรียญหล่อที่แพงที่สุดของ สมุทรสาคร อ่าใช่เหมือนเงินบางคาร สอง โอ้โหนี่เป็นประเด็นถกเถียงกันใหญ่โต มโหฬาร เกี่ยวกับอะไร
บ้านแหลม
เกี่ยวกับอะไรเพิ่งจะผ่านมา นี่ เห็นไหม อันนี้แท้ไหม
องค์นี้แท้ไหมครับ
ใช่ผมชอบคำนี้นะมีตังก็หาไม่เจอต้องมีบุญด้วยเพราะพระแบบนี้ไม่มีแล้วเลยถึงมาใช้ย้อนรุ่นย้อนยุคถูกป่ะหรือพระหลังปีสองพันร้อยทดแทนกัน อ่าอมแดงนี่ไงเห็นป่ะเนื้อเหรียญหล่อเมืองแม่กองอ่ะเขาเป็นเอกลักษณ์เลยเขาจะว่ามีเนื้อแดงเนื้อเน่า เนี่ยเนื้อเน่าก็คือเป็นด่างๆแบบนี้ อยู่ในอะไรก็แท้
พ่อบ้านแหลมองค์นี้สี่หมื่นได้ไหมครับพี่จิรายุทธ
องค์นั้นผมขอซื้อเขาเท่าไหร่นะ จำได้บ้างไหม
สองแสนหก
เออสองแสนแปดด้วย
อืม พิมพ์เดียวกับองค์ดราม่าไหมครับ
พิมพ์เดียวกันไม่มีจุด
แท้สบายสี่สิบห้าองศาไม่เอานะ
อาตบายสี่ห้าองศาน่าใช่อยู่ตะแคงก่อน
สองแสนกว่าองค์เดียวก็ทะลุแล้ว ยี่สิบหกถึงยี่สิบแปด
แล้วถามว่าซื้อยี่สิบแปดอ่ะตอนนั้นเขาซื้อมากี่ปีแล้วล่ะ เอาว่าตอนนี้สองแสนแปดมีกำไรไหมถ้าไม่มีกำไรคนจะแย่งซื้อกันเหรอครับ
การผสมโลหะของยุคโบราณด้วยการใช้ไฟโลหะชาวบ้าน ใครปิดเมื่อกี้กำไรทันที
เห็นป่ะอ้าวยังไม่พอ แม่กอง เห็นป่ะมีเนื้อเน่าไหม
อืม
เหมือนกันไหม
เหมือนกันพี่ โอ้เป็นสูตรเลย
แคปหน้าจอไว้นะ
สองนาทีเวลาเดินพี่มีน
แคปหน้าจอไว้กับเหรียญหล่อ แม่กอง
เพราะ
ไม่ได้มีให้เห็นแบบนี้บ่อยๆหรอก นี่
ทำไมด้านหลังมีหนูครับองค์เล็ก
ประจำนักสัตว์ไง
อืม อยากได้บ้านแหลมสักครู่นะครับพี่ชุดนี้ได้ใจใส่รอเลย พระหลักยอดนิยมคุณภาพอัดแน่นไปเลยครับ
เห็นไหม จะมีเนื้อเน่าเป็นเอกลักษณ์ที่คุณต้องจำไว้เลยคนละหลวงพ่อถ้ามีเนื้อเน่าแบบนี้เป็นเอกลักษณ์พระแม่กอง แต่คนเล่นแบบไหน จะเล่นให้เป็นแบบนี้ นี่คือเหรียญหล่อสไตล์บ้านช่างหล่อ
อืม
คุณเจอแต่สไตล์บ้านช่างหล่อไง อ่า คุณน่ะ พระหล่อเมืองแม่กองเนี่ยคุณไม่ค่อยได้เห็นหรอก
อืม
คุณจะไปดูให้เหมือนพระหล่อที่คุณเห็นบ่อยๆอย่างพระหล่อบ้านช่างหล่อเนี่ย มันไม่ได้ ไอประเด็นที่ถกเถียงกันน่ะคือไอคนดูอ่ะ มันก็เลยคิดว่าพระหล่อต้องเนื้อแบบนี้ นี่ ถ้าถามว่าสไตล์บ้านช้างหล่อเนี่ยนะนึกถึงอะไร อ่ะสไตล์หล่อแล้วคุณนึกถึงอะไรชินราชอินโดจีน
อืม
สไตล์นี้ป่ะ
สไตล์นี้
นี่ อ่ะไม่เป็นไรเอากล่องนี้ยืมมายืมมาสอนก่อนแล้วกัน นี่
หล่อชาวบ้านหล่อช้างหลวง
ไม่ต้องชาวบ้านไม่ต้องช้างหลวง อันนั้นมันเป็นคำพูดที่เขาพูดเราพิสูจน์ไม่ได้หรอกเอาสิ่งที่ตายเห็นก่อน นี่ งานหล่อบ้านช่างหล่อ คนละวัดเหมือนกันไหม
เหมือนกัน
เหมือน
อืม
แม่กอง ไม่เหมือนบ้านช่างหล่อแคปหน้าจอไว้เลย ก็เขาคนละที่
ใช่ แท้ตาเปล่าประมูลประมูลเหมือนกันครับบ้านช่างหล่อมีความรู้ขึ้นเยอะเลยครับอาจารย์
ซึ่งสไตล์บ้านช่างหล่อก็จะเห็นในอะไรชินราชอินโดจีน
อืม
เนื้อแบบนี้ไหม
แบบนี้
อ่าแต่สไตล์แบบเนี้ยของแม่กองเขาเป็นเอกลักษณ์ ไม่แปลกที่พระแม่กองคนจะดูไม่เป็น เพราะพระหล่อเมืองแม่กองเนี่ยเขาดังมานาน คนซื้อไปจนหมด มันมีเรื่องเล่าเลยว่าพระหล่อเมืองแม่กองไปเดินงานประกวดที่ไหนก็แล้วแต่นะ คนส่วนกลางจะดูเก๊ เพราะมันไม่เหมือนแบบนี้ บางคนน่ะคิดว่าพระหล่อต้องเนื้อแบบนี้ ก็จะคิดว่าแบบนี้มันเก๊ คนแม่กองจึงพูดว่า ก็ เซียนแม่กองรวยเพราะอะไรเพราะเวลาไปเดินงานประกวดอะไอเหรียญหล่อแพงๆของแม่กองไม่มีใครดูเป็น บางคนบอกพระแท้ต้องแท้ร้อยตา บ้า ถูกป่ะ ก็ความรู้ของคนดูพระมันไม่เท่ากันมันจะดูพระแท้ร้อยตาได้ไงอะ คุณไม่ต้องเอาพระแท้แล้วแท้ร้อยตาหรอกไอ้เครื่องเครื่องกระเบื้องเนี่ย
อืม
ดูแท้ร้อยตาไหม
ไม่ร้อยเลน
ไม่ใช่นะพระแท้ต้องแท้ทุกที่
บ้านแหลมรุ่นแรกอยู่กับผู้มี บุญมหาเศรษฐีหมดแล้วครับ
หลวงพ่อบ้านแหลม นะพ่อแก้วเนี่ย แวะผ่านยังต้องลงไปกราบ
ผู้ถูกใจเอาไปสองร้อยครับจริงแน่นอนครับอาจารย์
ครับ นี่คนพูดถึงพระหล่อก็คิดว่าต้องเนื้อแบบนี้ ถ้าแบบนี้มันสไตล์บ้านช่างหล่อเห็นป่ะเหมือนกันไหมเหมือนกันเลยให้คนละวัดก็เหมือนกัน แต่แบบนี้สไตล์ แม่กอง ทำไมเหรียญหล่อพ่อห้องมีแก่ทองแดงและมีจานครับ พี่ต้องย้อนไปดูเรื่องราวของพระหล่อที่ผมเคยเล่าไว้ให้ฟัง อ่ะให้เป็นทริคนิดนึงแล้วกัน คือการหล่อพระในสมัยก่อนมีสองแบบ นะ ทองเหลืองสมัยก่อนเนี่ย ต้องบอกแบบนี้ทองเหลืองมันคือการผสมระหว่างทองแดงกับสังกะสี
อืม
อ่านะครับมันคือโลหะสองตัวผสมกันแล้วเกิดเป็นทองเหลือง มันไม่มีอยู่ในใต้ดิน ง่ายๆทองแดงมีอยู่ในใต้ดินสังกะสีมีอยู่ในใต้ดินทองคำมีอยู่ในใต้ดิน เออปลอดตะกั่วเออมีอยู่ในใต้ดิน แต่ไอ้ทองเหลืองเนี่ยมันเกิดจากการผสม
อืม
ทองแดงผสมกับสังกะสีทองแดงสีแดงสังกะสีสีขาว
ใช่
ถ้าผสมทองแดงเยอะกว่าสังกะสี
อืม
พระมันจะออกแดง แต่ใช้ไปข้างในก็เหลือง ถ้าผสมสังกะสีเยอะกว่าทองแดงพระมันก็ออกพายขาว นึกอะไรไม่ออกนึกถึงเหรียญพ่อลุงท่ากระบือเห็นไหม
อืม
เหรียญสามเหลี่ยมพ่อลุงอ่ะเป็นพายขาวไหม เออนั่นละ ทริคอย่างหนึ่ง ของเก๊มันไม่มันไม่ได้ผสมทองเหลืองเอง ของเก๊มันซื้อทองเหลืองสำเร็จ ซึ่งทองเหลืองสำเร็จสมัยเนี้ยเขาผสมได้ที่ด้วยเครื่องไม้เครื่องมือที่ทันสมัย
อืม
พระเก๊สมัยนี้มันก็เลยเหลืองอ๊อด สวยอย่างเดียว ไม่มีอมแดงไม่มีอมขาว อ่า นะครับนั่นแหละถ้าคุณรู้ ที่มาวิธีการผลิตคุณก็จะเข้าใจสิ่งที่ผมพูด สังเกตพ่อห้องมีจานเฉพาะแก่ทองแดง ทองเหลืองก็มีครับ อ่าแค่เราเห็นน้อย อ่านะครับแค่เราเห็นน้อยแต่ชีวิตผมเนี่ย เห็นมาเนี่ยทองเหลืองก็มีทองแดงก็มี นะครับอ้าว ปิดปุ๊บกำไรปั๊บนั่นแหละครับ โอเคเมื่อกี้ที่ผมแกะออกจากถุงมา เป็น เหรียญหล่อ เห็นไหม แบบนี้ ก็จะไม่เหมือนหล่อแม่กองเขานะ
อืม น้อย
เอาไปแบบ เต็มอิ่มจุกๆอ่าเห็นไหมอันนี้สไตล์ก็เป็น เนื้อเน่า
อืม
จะบอกเหมือนสนิมทองเหลืองก็ได้
อืม
อ่าแต่สไตล์แบบนี้เขาคือผิวไฟ
พ่อน้อยสีซ่าทอง
อ่าขึ้นเป็นผิวไฟแบบนี้ นึกถึงเหรียญหล่ออะไร เข่าจม
อืม
ใช่ป่ะ
ใช่
เข่าจมเพราะเงินในหอม
อืม
เหรียญหล่อองค์พระปฐมเจดีย์
โอ้โห หล่อพ่อน้อยยาวมาก
อันนี้เป็นพิมพ์หายากไม่มีนาคไม่มีหัวนาค
พ่อน้อยพ่อทาเข้าจมพ่อเงินนะ
อ่ะ นะครับ นี่คละกันเลยไม่ต้องเป็นชุดแล้วตอนนี้เอาเก็บกล่องไป นี่ ฉันจะเล่าให้ฟัง นะครับ ฉันจะเล่าให้ฟัง หลวงพ่อน้อยวัดศรีสะทอง ท่านเป็นพระเถราจารย์ที่ปู่บุญยังยอมรับ ในความเก่ง ของพระเวท และพลังจิตของท่าน ไปปลุกเสกด้วยกันเนี่ยจำพรรษาอะไรก็เรียกว่าจำวัดใกล้ๆกัน แต่ใน ที่จำวัดของหลวงพ่อน้อยเนี่ยมีแสงสว่าง วาบวาบวาบปู่บุญก็ถามว่าอะไร นะพ่อน้อยบอกนี่วัวธนูของท่านปู่บุญยังบอกเลยว่าทำไปให้ท่าน ด้วยนะ นี่แหละครับ พ่อน้อยวัดศรีสะทองราหูเป็นล้าน คุณรู้ไหมว่าแท้เป็นยังไงวัว หลายแสนคุณรู้ป่ะแท้เป็นยังไงเหรียญนาวารัตเหรียญละสองสามหมื่น เหรียญนั้นไม่ทันท่านแน่นอน เพราะว่าท่านมรณภาพตั้งแต่สองสี่แปดนะแปดหกแปดเจ็ดโทษที ท่านมรณภาพแปดเจ็ด เพราะกิ่งอะมาสร้างโบสถ์แปดหก อ่าขออภัยด้วย ท่านมรณภาพปีแปดเจ็ดคุณคิดดูดิ ของหลวงพ่อน้อยวัดศรีสะทองนะ นะแต่ละอย่างเนี่ยคุณจะมั่นใจเนี่ยโอ้โหแทบไม่รู้จะมั่นใจยังไงจะดูตรงไหน แต่เหรียญหล่อเนี่ยเป็นเหรียญชนิดเดียวที่ทันพ่อน้อยแน่ๆมีบันทึกชัดเจนเทตอนปีสองสี่แปดห้า เอาว่าวัตถุมงคลของหลวงพ่อน้อยวัดศรีสะทองที่ชัดเจนที่สุดนะคือเหรียญหล่อ ไม่จริงเถียงมา ผมบอกน้องผมเสมอ นะบอกถ้ามึงอยากแขวนพ่อน้อยให้สบายใจนะมึงแขวนเหรียญหล่อราหูยุคลูกศิษย์ยุคอาจารย์เก๋อีกดูยังไงอะ เออพี่อาจจะดูได้แต่พวกเองดูยังไง ผมบอกน้องอย่างนี้ เหรียญนาวรัตสองสามหมื่นเนี่ยนะครับรู้เหมือนนั่นเนี่ยไม่ทันท่านแน่นอนแต่ที่ทันท่านแน่ๆและแขวนสบายใจสุดคือเหรียญหล่อ แบบอยู่ในมือผมเนี่ย กับราคายังอยู่แค่หลักหมื่นต้นๆ ผมบอกน้องผมถ้าฉลาดนะต้องแขวนเหรียญหล่อพ่อน้อย เพราะเนี่ยคือทันท่านแน่ๆประวัติการสร้างชัดเจนแน่ๆชัดเจนกว่าวัตถุมงคลทุกอย่าง ของหลวงพ่อน้อย
กะลาเป็นล้านน่าใช้มากโดยเฉพาะหยดน้ำนาคตะบันไฟน่าใช้ที่สุดครับ
โอเค สองนาที
พี่อาจบอกว่าเล่นง่ายสบายใจแขวนได้ไม่ต้องคิดเลยว่าจะเก๋เปล่าแถมไหมน้ำแบบนี้สิของจริง เปิดแรกมาเวลาเดินครับ มาหนึ่งหมื่นหกพันบาทครับ
นะราคาหมื่นกว่าบาทเนี่ยคุณคิดถึง ของหลวงพ่อน้อยอย่างอื่นซื้อกะลาเก๊ยังแพงกว่านี้ แล้วของแบบนี้ไม่ได้มีให้มาให้เราได้ เอาไปครอบครองบูชากันบ่อยๆหรอกครับ
มาหนึ่งหมื่นเจ็ดพันสองร้อยครับราคาสุดท้ายมาหนึ่งหมื่นเจ็ดพันห้าร้อยบาทครับ
หมื่นกว่าบาทนี่ถูกกับพระอะไรอีกถูกกว่าของพ่อน้อยที่ไม่ทันนะดิคุณคิดเอา แล้วเหรียญหล่อเนี่ยผมบอกเลยนะคนที่ชอบใช้พระหล่ออะไรเพราะพระหล่อเนี่ยต้องผ่านไฟ
อาจารย์พูดได้กินใจมากครับพี่พรปวเลศ
เหลือเวลาสิบวิสุดท้ายครับ
อยู่ที่หนึ่งหมื่นเจ็ดพันห้าร้อยนะครับ มาหนึ่งหมื่นแปดพันบาทแล้ว ชัดเจนแบบนี้ต้องเก็บนะครับพระบ้านผม
ต่อไปถ้าใครอยากใช้พ่อน้อยนาวารัตน์ นะครับ นี่ ผมบอกเลยว่าเหรียญหล่อต้องใช้เหรียญหล่อหยดน้ำ นี่พี่ธรรมนูญกับพี่จอร์จจริงนะผมเชื่อนะใส่มาพร้อมกันแต่ พี่จอร์จจริงอ่ะใส่ขยับสองร้อยพี่ธรรมนูญใส่ขยับหนึ่งร้อย
ปิดแล้วนะครับปิดที่พี่จอร์ดคิงนะครับหนึ่งหมื่นแปดพันสองร้อยบาทพี่นอร์แมนมาไม่ทันนะครับหนึ่งหมื่นแปดพันหกร้อย
ช่วยเอาไป นะฮะลงคลิปให้ด้วย หรือตัดประโยคคำพูดผมบอกเลยนะว่าถ้าคุณจะแขวนวัตถุมงคลหลวงพ่อน้อยนะอินทโชโต นะหรือหลวงพ่อน้อยนาวารัตน์วัดศรีสะทองนครปฐม ให้สบายใจที่สุด ชัดเจนที่สุด คือเหรียญหล่อหยดน้ำ
ยินดีกับพี่จอร์จคิงด้วยคิดถึงพี่ทวีเลยใช่
ไม่ต้องไปเถียงกับใครเลย ไม่ต้องไปเถียงปีสร้างเลย
ใช่
ชัดเจน นี่อันนี้คือเหรียญหล่อ หลวงพ่อทองวัดเขาตะเขารุ่นแรก
ตะกรุดพระสุดกาหลงมีไหมครับ
หืม
ตะกรุดพระสุดกาหลงมีไหมครับ
ท่านมีสร้างแหละแต่ว่าเราเราเราไม่เคยได้ของท่าน เราก็จะไปได้รูปพ่อสุดหลังตะกรุดสามดอกแทนกัน
ใช่
นี่ สองสี่หกสาม เหรียญหล่อ นะรุ่นแรกหลวงพ่อทองวัดเขาตะเขา
สวยจริงอือหือ
นะครับ เจอแต่สภาพช้ำๆสภาพแบบนี้ไม่ค่อยเจอ
แชมป์แน่นอน
แล้วแล้วแล้วแทบไม่เจอสวยแล้วนะ
สวยยาก
ก็สองสี่หกสามอ่ะ เหรียญหล่อรุ่นแรกหลวงพ่อทองวัดเขาตะเขา บอกว่าใครที่ ด้านอะไรนะ ขอแล้วเราสำลิดสำลิดผลจริงยิ่งขอต่อชีวิต ขอเรื่องให้เจอคนหายหรือว่าขอเรื่องอาการเจ็บป่วย รายการสุดท้ายของค่ำคืนนี้ครับอ่ารายการสุดท้ายของค่ำคืนนี้
เปิดแรกมาเวลาเดินครับ มาแล้วครับเปิดแรก แปดพัน บาท
เอาว่าเหรียญหล่อรุ่นแรกหลวงพ่อทองวัดเขาตะเขาเจอ ก็ยากแล้ว เจอก็ไม่รู้ว่าเจอเจอสวยหรือเปล่า นะครับราคามายังฮะ
มา หนึ่งหมื่นสองพัน บาทแล้วดูด้านหลังหน่อยพี่อัศวินโก
ครับผม
อยู่ที่ หนึ่งหมื่นสองพัน บาทครับราคาสุดท้าย
นี่เหรียญหล่อพ่อทองวัดเขาตะเขา
มา หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทแล้วมา หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน บาทครับ
เราไม่ต้องคุยถึงเรื่องหลักหลักหมื่นกว่าบาทนะ กับเหรียญหล่อรุ่นแรกพ่อทองเขาตะเขาคุณอาพรชัยเก็บอยู่ผมจะบอกให้ ผมไม่ไม่เจอก็ไม่เคยเจอสวย
มาหมื่นแปดมาหมื่นเก้าที่พี่มีนครับ
รู้เปล่าว่าสร้าง รุ่นราวคราวเดียวกับอะไรไหมเหรียญหล่อหลวงพ่อโสธรหลวงพ่อโสธรก็มีเหรียญหล่อแบบนี้นะ ก็หลายแสน ไล่ขิงไม่มีหล่อแบบนี้แต่ไล่ขิงหล่อเป็นพระกิ่งมงคลจินดา
อยู่ที่หนึ่งหมื่นเก้าพันบาทนะครับราคาสุดท้าย
เหลือเวลาอีกห้าสิบกว่าวิ
อยู่ที่หนึ่งหมื่นเก้าพันบาทนะครับราคาสุดท้าย เชียร์พี่ทวีครับเข้าตาเข้าพี่ทวีนัดเดียวต้องเข้า
ผมผม ไม่อยากเขียนราคาแต่อยากจะบอกว่าพระแบบนี้ไม่รู้คุณค่าหรือไม่รู้อะไรเป็นเรื่องแปลก ใครได้เหรียญนี้ไปผมบอกคุณเลยว่าเดินเธอเขาตะเขาเนี่ยสามปียังไม่เจอสวยๆสักเหรียญเลย
มาสองหมื่นบาทแล้วนะครับราคาสุดท้าย
จริง ไปดูไลฟ์สดที่ไหนแล้วแต่มีเหรียญเขาตะเขาแท้ๆเนี่ยออกมาไลฟ์สด ให้เห็นกันบ้างไหม
อยู่ที่สองหมื่นบาทนะครับราคาสุดท้ายมาสองหมื่นสองร้อย
โอเหรียญหล่อรุ่นแรก หมดเวลาไปแล้วครับ เดี๋ยวคอมเมนต์ไม่ขึ้นด้วยนะใครได้ไปได้ดีใจด้วยนะเหรียญหล่อรุ่นแรกนะครับหลวงพ่อทองวัดเขาตะเขา
ปิดแล้วนะครับ สวัสดีคุณอาทวีด้วยปิดที่คุณอาทวีนะครับสองหมื่นห้าร้อยบาทโอ้โหพี่นอแมนจินมาสองหมื่นหกร้อยไม่ทันครับ
เอาผมว่า เอฟ ซี เต็มไลฟ์แน่ไม่รู้ว่าใครจะประมูลกันมาอะไรกันมาตอนไหนอะ แต่พอมาเป็นรายการนี้ปังเขาเรียกอะไรอะ ทุกซีนรวมอยู่นี่
ใช่ ของแท้ของแท้สวัสดีคุณอาทวี
สวัสดีครับพี่ทวี
ลูกพี่ผมมาแล้ว
โอ้ก็ต้องบอกว่า แล้ววันนั้นผมอยู่กับพี่ทวีนี่ ถ้าใครมีโอกาสได้เจอพี่ทวีจริงนะอยากให้เจอ เนี่ย คือถ้าไม่ถือตัว แล้วก็เพิ่งจะรู้ว่าบริษัทของพี่ทวีเนี่ยโรงงานพี่ทวีเนี่ย หรือว่าก่อตั้งเท่าอายุผมเลยนะ
เก็บชากเก็บชาก
โอ้โหนี่ฮะ
ขอคุณอาทวีเก็บพาไว้เข้าตะเขาเยอะมากๆ
คนละถ้าถ้าถ้าเหรียญเนี้ยไม่ได้ไปนี่ก็ไม่ได้เป็นที่น่าเสียดายแต่ผมเชื่อเรื่องพระดึงดูดกันไป นะครับวันนี้ จะจากลาไปด้วยอะไรเสียไม่ได้ นะครับต้องจากลาไปด้วยเหรียญหล่อ ยอดนิยม นะเหรียญหล่ออันดับหนึ่ง ของจังหวัดสมุทรสงครามหลวงพ่อบ้านแหลม นะขออนุภาพ นะพุทธคุณบารมีอันศักดิ์สิทธิ์แห่งองค์หลวงพ่อบ้านแหลมจงดลบันดาลให้แฟนเพจสันขวานทุกท่านที่อยู่ณที่นี้ จงปราศจากโรคภัยไข้เจ็บ ท่านใดที่มีสุขภาพไม่แข็งแรงขอให้หายอย่างอัศจรรย์เป็นปกติ คิดหวังสิ่งใด ให้นอนหลับไปในคืนนี้แล้วตื่นมาได้สุขสมหวังดังที่ต้องการโดยง่ายทุกท่าน วันนี้ผมโอ๊ตบางแพต้องกล่าวคำว่าฝันดีราตรีสวัสดิ์แฟนเพจทุกๆท่าน สวัสดีครับ